สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับมะขามหวานครับ ในประเทศไทยมะขามก็ถือว่า เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับมะขามคนไทยก็รู้ดีว่า มีทั้งมะขามหวานและเปรี้ยว แต่ในบางประเทศพวกเขารู้จักแค่มะขามเปรี้ยวนะครับ คุณทราบหรือไม่ว่า มะขามที่เราคุ้นเคยว่า ต้องมีรสเปรี้ยวนั้นจริงๆแล้ว มีมะขามสายพันธุ์หวานด้วย เรื่องนี้น่าทึ่งมากสำหรับคนในต่างประเทศครับ โดยเฉพาะในอินโดนีเซีย ซึ่งมีช่องเกษตรที่มีผู้ติดตามกว่า สี่แสน คน พวกเขาได้นำเสนอ ข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเกษตรของไทย ที่สามารถพัฒนามะขามให้หวานได้ จนหลายคนไม่อยากจะเชื่อว่า มะขามที่พวกเขาคุ้นเคยว่าเปรี้ยว กลับกลายเป็นผลไม้รสหวานจัด แบบที่กินสดเป็นผลไม้ได้ ในอินโดนีเซียคนส่วนใหญ่ รู้จักแต่มะขามที่ให้รสเปรี้ยวเพียงเล็กน้อย และไม่มีการปลูกมะขามในระดับอุตสาหกรรมเหมือนในไทย มะขามในอินโดนีเซียนั้น มักจะปลูกไว้ตามสวนหลังบ้านหรือพบในป่า ส่วนในไทยการปลูกมะขามทำกันเป็นสวนใหญ่ๆ และถูกพัฒนาอย่างเป็นระบบมาเป็นเวลานาน ทำให้ประเทศไทยมีประสบการณ์มากมาย ในการปรับปรุงสายพันธุ์ จนสามารถพัฒนามะขามหวานที่มีรสชาติอร่อย และยังให้ผลผลิตสูงได้ นอกจากนี้มะขามหวานสายพันธุ์ใหม่ของไทย ยังมีต้นเตี้ยที่ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวและดูแล โดยวิดีโอจากอินโดนีเซีย ยังได้แสดงให้เห็นขั้นตอน การปลูกมะขามในประเทศไทยอย่างละเอียด ตั้งแต่การเตรียมดินให้เหมาะสม การควบคุมความชื้น ค่า พี เอช และการใส่ปุ๋ยเพื่อให้ได้ผลมะขามที่มีรสชาติหวาน กลายเป็นมะขามที่สามารถแข่งขัน ในตลาดโลกได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มะขามไทยไม่ได้มีแค่รสเปรี้ยว ที่ใช้ทำมะขามเปียกหรือเครื่องปรุงอาหาร แต่ยังพัฒนาสายพันธุ์ มะขามหวาน ที่สามารถกินสดได้เหมือนผลไม้อื่นๆ ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกมะขามรายใหญ่ของโลก โดยเฉพาะมะขามหวานในรูปแบบสด แห้งและแปรรูป ซึ่งส่งไปยังตลาดสำคัญ เช่นสหรัฐอเมริกา และตะวันออกกลาง ความต้องการในต่างประเทศสูงมาก ถึงขนาดที่มะขามหวานไทย ถูกจัดเป็นสินค้าพรีเมียมในบางประเทศ ซึ่งมะขามหวานถูกบรรจุกล่อง ขายในห้างสรรพสินค้า ราคาหลายร้อยบาทต่อกล่อง เป็นที่นิยมในหมู่ผู้บริโภค ที่มองหาผลไม้พรีเมียมคุณภาพสูง อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ชมในอินโดนีเซียประหลาดใจมากคือ การปลูกมะขามของไทย ที่ไม่ใช่แค่การปลูกเพื่อบริโภคเอง หรือขายในตลาดแบบชาวบ้าน แต่เป็นการปลูกในระดับอุตสาหกรรม มีการจัดการสวนอย่างมืออาชีพ ใช้เทคโนโลยีและวิธีการทางการเกษตรที่ทันสมัย สิ่งนี้ทำให้ไทยสามารถสร้างผลผลิตได้อย่างมหาศาลและยั่งยืน จนทำให้มะขามไทย ได้รับความนิยมในระดับโลก และยังสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนอย่างมหาศาล แม้ว่าคนไทยจะคุ้นเคยกับมะขามหวาน ในฐานะผลไม้ทั่วไปที่เรากินสดได้ แต่สำหรับต่างประเทศอย่างอินโดนีเซีย หรือแม้แต่ฟิลิปปินส์และเวียดนาม มะขามหวานไทยถือเป็นของหายากและแปลกใหม่ ความสำเร็จนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเกษตรกรไทย ที่ไม่เพียงแค่พัฒนาเพื่อบริโภคในประเทศ แต่ยังสามารถสร้างนวัตกรรม และปรับตัวเพื่อส่งออกสินค้าเกษตร ไปยังตลาดต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องของมะขามหวานไทย ที่ถูกพูดถึงในอินโดนีเซีย เป็นตัวอย่างที่ดีของความสามารถ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรของไทย มะขามที่คนส่วนใหญ่มักคิดว่าต้องเปรี้ยว กลับถูกพัฒนาให้มีรสชาติหวาน จนสามารถกินสดได้เหมือนผลไม้ทั่วไป นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงธรรมดา แต่เป็นผลจากความรู้ และเทคโนโลยีที่เกษตรกรไทยใช้เพื่อพัฒนาผลผลิต สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า เกษตรกรไทยมีความตั้งใจ ที่จะพัฒนาและปรับตัว ให้เข้ากับความต้องการของตลาดโลก และไม่หยุดที่จะคิดค้นสิ่งใหม่ๆ การที่มะขามหวานไทยกลายเป็นที่ยอมรับ ในระดับนานาชาติ ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า หากเรามุ่งมั่นและพัฒนาต่อไป เราก็สามารถสร้างสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ และมีคุณค่าสำหรับตลาดทั้งในและต่างประเทศ ความคิดเห็นจากผู้ชมอินโดนีเซีย แสดงความทึ่งในเทคโนโลยีการเกษตรของไทย หลายคนเข้าใจผิดว่ามะขามหวานไทย เกิดจากการใช้สารเคมี แต่มีผู้ตอบว่ามาจากการพัฒนาสายพันธุ์แท้ๆ หลายคนชื่นชมรัฐบาลไทย ที่สนับสนุนเกษตรกรเต็มที่ แตกต่างจากอินโดนีเซียที่ยังคงปลูกแบบชาวบ้าน อีกทั้งบางคนยังไม่เคยลิ้มลองมะขามหวาน และสงสัยว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวหลังจากนี้ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวอินโดกันครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไร เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกว่าทำไมมะขามของไทย มีรสชาติหวานและกินสดได้ เพราะพวกเขาเจาะลำต้นมะขาม ตอนที่ออกดอก แล้วฉีดสารเคมีบางอย่างเข้าไปในลำต้น ทำให้ผลมะขามออกมามีรสชาติหวาน เกษตรกรไทยใช้เทคโนโลยี วิศวกรรมการเกษตร จากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับ ขอโทษครับคุณเข้าใจผิดแล้ว ผมปลูกมะขามโดยใช้สายพันธุ์จากประเทศไทย นำมาปลูกที่อินโดนีเซีย ก็ได้รสชาติหวาน ถึงจะไม่หวานเท่าในประเทศไทยก็ตาม ดังนั้นมะขามหวาน จึงไม่ใช่การดัดแปลงด้วยสารเคมีอะไรแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ แถบตะวันออกกลาง ก็นำเข้ามะขามหวานจากประเทศไทยกันทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมนึกไม่ออกเลยว่ามะขามหวานมันจะรสชาติแบบไหน คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้ามะขามกลับกลายเป็นว่ามีรสหวาน แล้วมันจะเอาไปทำอะไรได้เหรอ คอมเมนต์ต่อมาครับ แล้วทำไมถึงไม่ค่อยมีการปลูกมะขามในประเทศอินโดนีเซียเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ มะขามไทยมีรสชาติหวานมาก ฉันชอบกินมาก แต่ว่ามะขามอินโดนีเซียรสชาติเปรี้ยวจัด คอมเมนต์ต่อมาครับ แค่ดูวิดีโอมะขามก็รู้สึกเปรี้ยวเข็ดฟันแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ การเกษตรในประเทศไทยพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ารัฐบาลจริงจังในการช่วยเหลือเกษตรกร แตกต่างกันอย่างมากกับประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ ที่อินโดนีเซียเรา ถ้าพูดถึงระดับสวนมีแค่สวนปาล์มน้ำมัน คอมเมนต์ต่อมาครับ มีวิดีโอเกี่ยวกับลำไยในประเทศไทยไหมครับ ผมอยากจะศึกษาว่า พวกเขาปลูกกันยังไง คอมเมนต์ต่อมาครับ มะขามไทยจะเป็นมะขามที่มีรสชาติหวาน หวานแบบหวานจริงๆ ต่างกับที่อินโดนีเซีย ที่รสชาติเปรี้ยวจี๊ดมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ สวนมะขามบ้านเขาปลูกกันจริงจังมาก ไม่แปลกใจเลยที่ประเทศไทย จะเป็นผู้นำด้านการเกษตร คอมเมนต์ต่อมาครับ เดิมทีมะขามจะมีรสชาติเปรี้ยว แต่ด้วยเทคโนโลยีการเกษตร และองค์ความรู้ทางการเกษตรของพวกเขาทำให้มะขามไทยมีรสชาติหวานขึ้นมาได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ มะขามไทย คือมะขามชวา คอมเมนต์ต่อมาครับ ในพื้นที่แถวบ้านผม ก็มีต้นมะขามเป็นพันๆต้นเลย แต่น่าเสียดายว่า มีคนเอามาบริโภคกันแค่เล็กน้อย ส่วนมากเอาไปทำอาหารสัตว์ คอมเมนต์ต่อมาครับ เพราะในประเทศไทย การเกษตรของพวกเขา ปลูกกันแบบระดับอุตสาหกรรมแล้ว แต่ที่อินโดยังเป็นรูปแบบชาวบ้าน ปลูกขายระดับครัวเรือนกันอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ แถวบ้านผมต้นมะขาม มีชื่อเสียงด้านผีสิงอยู่ในต้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยก้าวหน้ามาก ทุกอย่างได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ขณะที่ในอินโดนีเซียเกษตรกร ไม่ได้รับการเหลียวแลจากรัฐบาล ทั้งราคาพืชผลและการพัฒนาสายพันธุ์ คอมเมนต์ต่อมาครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เกษตรกรในประเทศไทยได้รับเงินอุดหนุน และการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาล ทั้งเมล็ดพันธุ์เครื่องมือการเกษตร และราคาขายที่สามารถแข่งขันได้ ทำให้เกษตรกรไทยมีความเป็นอยู่ที่ดี ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ